ครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ขณะที่เพื่อนของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ก็บอกว่าผู้ตายนั้นเดินทางเข้ามาร่วมการชุมนุมเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน เพราะว่าต้องการเป็นแนวรักษาความปลอดภัย หลังจากที่เสแดงนั้นข่มขู่ผู้ชุมนุมครับ โดยเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ 3:25 น.นะครับเมื่อคนร้ายใช้เครื่องยิงระเบิด M79 เข้าใส่กลางพื้นที่ชุมนุมทำเนียบรัฐบาล บริเวณด้านหน้าเวทีปราศัยครับโดยระเบิดได้ตกใส่หลังคาเต็นท์จนเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ ก่อนที่จะตกลงสู่พื้นด้านล่าง แรงระเบิดนั้นทำให้เกิดหลุมลึกประมาณ 6 นิ้วกว้างประมาณ 1 ฟุต และส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทันที 23 ราย ซึ่งก็มีนายนพพรสุขรามอายุ 25 ปี ช่างภาพของ ASTV อยู่ด้วย โดยถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่บริเวณหัวไหล่ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล แต่หนึ่งในนั้นก็คือนายเจนกิจกลัดสาครอายุ 48 ปี ที่ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณลำคอ ซึ่งทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ เสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะที่นายกิติชัยใสสะอาดหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยเชื่อว่าระเบิดน่าจะถูกยิงมาจากด้านถนนพิษณุโลก และอาจยิงมาจากบนอาคารที่อยู่ใกล้เคียง เด็กหญิงลิปิกากลัดสาครอายุ 11 ปี ซึ่งเป็นบุตรสาวของผู้เสียชีวิต ก็คือนายเจนกิจกลัดสาคร ซึ่งได้เดินทางมาร่วมรับศพบิดาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี หลังจากที่มารดาได้โทรศัพท์ไปแจ้งที่บ้านอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ว่าให้เตรียมเสื้อผ้าของบิดาพร้อมกับรูปถ่ายและสิ่งของจำเป็นต่างๆ มาที่โรงพยาบาล จึงได้ทราบว่าบิดาเสียชีวิตแล้วทำให้รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้สร้างความเศร้าสลดให้เกิดขึ้นกับครอบครัวนะครับ รวมถึงบรรดาพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยด้วย ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องออกมาจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ด้วยนะครับสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงจะมีการตั้งกระทู้ถามสดกับรัฐบาลด้วย นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดในตอนนี้นะครับ ตอนนี้กลับไปติดตามบรรยากาศการชุมนุมกันต่อที่เวทีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ทำเนียบรัฐบาลครับ